โนมีเปลี่ยนท่าเมื่อยเหรอลูกใช่ครับ โอ้ยดูพับเพียบแบบเป็นคุณหนู หลักผู้ดี หญิงคุณนาย อืมในอนาคตต้องเป็น ภริยาของชายบัว ภริยาเอก แต่ว่ามีโทตีจัตวานะบัวนะ อืม อ้าวไอ้ยะ โนน่าลายอยู่ดูดาก ปุ้งอยู่ อีกา ไปดูน้องเสกปลูกต้นไม้มาค่ะ เออสูงสูงสูงเออสูง อะไรคือสูงอะดูดู ดูดากแล้วนะดูดากดู <laughs> คืออย่างนี้ เราที่ ระวัง แตดโอ้โห มันคืออะไรวะ นี่มันคือตัวอะไรวะ โอ้ย โอ้โห เอ๊ะ โอ้เจ็บดากเด้ บอกเฮ้ยใครไปแอบดูตูดเราวะ ระแวงนะรู้ไหม แทงตูดเราหรือเปล่า สวัสดีใน TikTok นะสวัสดีครับผม อ่ะลูกลูกสิบนาทีลูก เดี๋ยวพี่บัวก็มาเป็นเพื่อนแล้ว โอ้ อืมน่ารักอะ เหมือนตันตัน เนื้อหมูเนื้อช้างอะ เออเขาไม่ยอมนอนดีๆนะ ยอมนอนแบบ ผ้าไขว้ขวาเหมือนเหมือนพี่บัวดูดู เจ เออนั่นแหละ เออทิ้งขากันนะลูก สวัสดีคุณบีบีนะฮะ โอ้ตื่นมาแล้วก็มาดู อู้แดดร้อนนะ เดี๋ยวรอดูบัวรอดูบัว ดาดสวยตด เป็นไฟพุ่งไปเลย เคลียร์จน เคลียร์จน นิ้วหงิก คุณแม่หวานอะเออรักปีจ้ะ เอ้ยดูดึง อุ้ยใครตดวะ ได้ยินเสียงดังถึงนี่เลย
เพิ่มบ่
เพิ่มหรือเปล่าตดเหมือนคนแหละ คือจำไม่ได้เลยครับอึ่งตอนมาใหม่กับตอนนี้นะบอกเลยว่า คือ ถ้าเดินไปหาเนี่ยจำไม่ได้ครับ
อ๋อ
มันคนละคนละรูปทรงกันเลยครับคนละแบบกันเลย คนละช้างคนละตัวกันเลยครับ เดี๋ยวบัวเดี๋ยวบัวก็มาฝึกนะแป๊บนึง
บนสูง สูง
อืมอาเชิง
อ่ะ
อ่า ให้ ติ๊กต็อก เห็นไหมนะโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ถ้ากิน
บนสูง
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่อ ชื่ออึ่งนะครับผมชื่อจริงชื่อชื่อสมบูรณ์ เขาเรียกว่า
หลายชื่อครับ
นาโนแล้วก็มาอึ่งแล้วก็มา
สูงดี
อะไรบ้างเยอะแยะนะครับสมโนอะไรก็บ้านไป
บนสูง
สาวอวบครับสาวอวบแห่งซุ้มเขียวครับ ถ้าติดตามก็ในช่อง Elephant Thailand YouTube นะฮะ เออถ้านอนงี้นอนได้ทั้งวันนะครับ นอนกินเนี่ย ถ้านอนเฉยๆรู้สึกเมื่อย
นอนลง
เออนอนลง เออ ได้ครับเดี๋ยวใส่วิกให้ดูนะครับ อาบน้ำอาบอะไรก่อนเดี๋ยวเป็นช่วงเย็นก็ได้ครับใส่
นอนลงดีๆตายไปงอแหง
เดิน สบายสบาย สบาย
ฮะ
ครับ เออดูดูพี่เขาพยายาม ดึงขาออกมานะ เฮ้ยว่าไงตัวจี๊ด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่บัวมาแล้ว พี่บัวก็มาแล้ว
นอนลงดี
พี่บัวนอนมาพี่บัว
นอนลง
พี่บัวมาแล้วพี่น้องทำไงดี
สูง
จะดูใครดี ฮะ พี่โจสวัสดีครับ
สูง
เฮ้ย เฮ้ย นี่พระเอกมาแล้วครับ โอ้ยงานนะข่าวจั่วเลยครับไม่ต้องสืบเลย เมื่อคืนก้มแทงก้มแทงครับ อาทิตย์นี่ สบายใจ นี่วัวนอนพับเพียบดีนะ เอาละเอาละเอาละ
นะ
เห็นกันแล้วครับไม่ได้ครับ เห็นกันแล้วกระดึ๊บไปหากันละ เออ เออ โนก็สะบัดดากอยู่วิ่ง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 อะไรอะไรอะไรเป็นไรน่ะ
เอา
เหนื่อยลูกเหนื่อยเหรอ
นอนลง
บอกผมโดนทุกวัน
นอนลงดิ
ผมโดนทุกวันผมชินแล้ว
ขาดึงออกเป็นอย่างนี้
เห็นไหมครับ
ขามาฮะ
ตะเสือด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ในที่ออกมาดู
บนสูงบนสูง
ดูพี่บัวบ้างนะครับนี่ ไอ้ โทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันหงายท้องกันล่ะ
สูง บนสูง
นี่ดูดูเพจเพจเพจช่องครับเพจช่อง มีนามว่าบัวบาน รอปะครับผมรอปะ อยากถ่ายรูปบัวจังเลย แชะแชะ แชะแชะ แชะอือหือหล่อมาก หล่อไปล่ำปลือ อืมมีแต่แขนคอย
บนสูง สูง อ่า สูง
เอ๊ะ ทำไมอึ่งมีผมไม่มีอะพี่โอฮะ เออเข้าปากหน่อยท่านหนึ่งก็ยังดีนะ ถ้าเพชรสวัสดีใครจะไม่นอนเหรอครับคุณไม่หญิงน้อยคุณเจเจ อ๋อ จักราวุธ สวัสดีครับคุณมาลิน คุณพรเทพนะครับสวัสดี ทั้งหมดเลย โนมีเปลี่ยนท่าเมื่อยเหรอลูกใช่ครับ โอ้ยดูพับเพียบแบบเป็นคุณหนู หลับผู้ดี คุณหญิงคุณนาย อืมในอนาคตต้องเป็น ภริยาของชายบัว ภริยาเอก แต่ว่ามีโทตีจัตวานะบัวนะ ไม่ใช่มีคนเดียว <laughs> นอนต้องปุ้งอยู่อะ ไปให้กุหลาบบัว ให้กุหลาบบัวเหรอใน ติ๊กต็อก เออ
สูง
กุลสตรีนั่งสวยดูแก้วดูแก้วอยู่
อ่า
เออ ฮะฮะ ฮะดูผมไปเปลี่ยนท่าอีก อ๋อเหนื่อยเปลี่ยนท่าอาทิตย์เออเปลี่ยนข้างนะพี่น้อง นี่นะครับของผลของการฝึกทุกวัน เวลาไปงานก็ ดิ้นเหมือนเดิม ควบคุมไม่ได้นะครับคนเยอะ ช้างตื่น เออดูดูเอาเอางวงมาพักไว้ตรง ขี้โกงมาก
บนสูงไง
อืม ส้มขี้ดื้อ
ไม่กินดีเลย
เอามัดปลาไป
มันอยู่มัน
โอเคนอนลง
ได้สูงแล้วสูงสูงเงา
ใหญ่นี่ไหม
ไงกู
โอ้ใหญ่มันดีมาตรฐาน เอาส่งไปส่งไว้
ซื้อไลฟ์สดก่อน
ใหญ่แห่งบอกมา
ไอ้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 
เอาหุ่น
โซยเด้โซเจไพ่เลย
โอ้ใหญ่กูเอาตัวนี้ดีกว่านี่แข่งขัน
ข่อย
ตัวไหน
ของ
บน ข่อยขี่รถไปเช็คเบิ่งหม่องไว้แล้ว
ไอ้ยะ
กะว่าหม่องไหนมันมีหม่องหากหม่องไม่
คือคือคือ
ปลาแต่ไหม
นั่นล่ะจัง
มีต้นแต่ เอาตัวยาวเด้อมันกิน มันมัดง่ายอยู่
เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะผมสวัสดีครับ
นอนลง